ครับสวัสดีครับมาพบกับป๋านายนะครับผม มีตัว2ดาวบาเลตซองเงิน keltec point เป็นล้านล้านคิวสวยๆมารีวิวปืนวันเป็นปีนะครับผมมาดูรายละเอียดตัวละครกันดีกว่า คิว303,000คิว76% headshot 54แข่ง18,000สวยๆครับ point ล้านสองนะครับผม ฉายาครบหมดทุกช่องครับสมบูรณ์แบบครับ ดาวบาเลตนะครับผมหายากครับ รอตัวสวยๆครับผม2ดาวกว่าจะเล่นมาขนาดนี้หมดเป็นหมื่น3 1 3 7 60นี่นะครับปืน2เดือนนับให้เลย2เดือน3เดือน4เดือน อันนี้บวกกับ4เดือน ไหนวะเนี่ย4เดือน5เดือน6เดือน7เดือน8เดือน9เดือนครับ10เดือน11เดือน7 3 1 1 12เดือนครับ1 13เดือนนะครับผมรวมกับอันเก่านี่รวมเป็น13เลยเนี่ยรวมกัน13เลยตีนับรวบไปเลย1 13เดือนแล้ว1ปี1เดือนนะครับผมตอนนี้1 14วัน3วันนี้ไม่เกี่ยวครับผมเอาแต่ปืนวันโหดๆ23วันนี้ตีไป14เดือนคิดแดง TRS 15เดือนครับ3 1 15เดือน16เดือน3 17เดือนครับผม18เดือนพวกนี้ตีนับรวมเลย18เดือน นับรวมไปเลย18เดือน18เดือนครึ่งนะครับผม19เดือนแล้วกันเพราะว่าของอันไหนไม่ได้นับโคตรเยอะเลยอ่ะ19เดือนรวมเนี้ยสไนเขียวครับผมดาวน็อป 4G บาเลตนะครับผม หล่อหล่อ10 XM 200 7 33 20เดือน21เดือน22เดือนครับผม ซองครับนี่ครับ keltec กับซองเงิน พูดถึงของที่พี่ไม่นับมาเยอะครับมันปืนตัวเนี้ยนี่ครับ23เดือนครับอีก31วัน24เดือน2ปีนะครับผม ของก็2ปีกว่าแล้วบอกเลยแค่นี้แหละไม่อยากนับละดูเอาเนาะที่เหลือเอาดูเอา2ปีครับบอกเลยว่าของ2ปีจริงๆของเยอะมาก4นี่เลย7เพิ่มเลือดครับผม ตัวละคร132ครับ5วันเฮ้ย5ชั่วโมงเหลืออยู่นี่ว่า2 3 3 หน้ากาก IC โหดๆเหลือ22วันนะครับผมอันนี้ราชา12วัน3วัน33วันครับหน้ากากบวก4ขาวนะครับผมหน้ากากขาวกาลีน่าครับ33วันตัวนี้บวกถึกนะครับโหดๆเลยตัวนี้อันนี้30วันครับผม3 3 1 1 7 1หน้ากากโหดๆทั้งนั้นครับหน้ากากบีไนท์บู7วัน1วัน63วัน7ไอเทมครับผม2ชั่วโมง1วัน1ชิ้น1วัน1ชิ้น1วัน3ชิ้น3วัน1ชิ้น1วัน3ชิ้น3วัน2ชิ้น1วัน1ชิ้น7วัน1ชิ้น สมบูรณ์แบบครับปืนวัน2ปีกว่าครับผมบาเลตซองเงิน keltec กับยศ2ดาวครับพอยเป็นล้านตัวนี้ขาย 6,500 โอนหรือ wallet นะครับผมถ้าทรูจะเป็น 7,500 ทรู 6,500 เท่านั้นช้าหมดนะครับวัยรุ่น